โปสการ์ดแผ่นใหม่ผมครับ วังนารายณ์ สร้างเป็นความรู้รอบตัวนะเด็กสร้างเมื่อพศสองพันสองร้อยเก้า เอาไว้ เป็นที่ประทับแล้วก็ประทับล่าสัตว์แล้วก็รับแขกบ้านแขกเมืองสร้างในเนื้อที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ แล้วก็ พระนารายณ์ก็ทรงชื่นชอบวังนารายณ์มากจะประทับอยู่นี่แทบตลอด แต่ท่านในปลายต้นปลายของราชการก่อนท่านสวรรคตก็อยู่ได้ประมาณ หลังก่อนที่จะสวรรคตอยู่ ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนแล้วท่านก็ไป ออก ท่านก็ไปผนวดได้ไป สวรรคตที่พุทธไทยสวรรค์พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะไม่ได้สวรรคตที่วังนารายณ์นะครับ เป็น <laughs> ความรู้นะเด็กๆแต่โปสการ์ดแผ่นใหม่ก็ยังไง มีในติ๊กเกอร์ไลน์ยังไงพิมพ์ในโทรศัพท์ในแอปไลน์ ถ้าพิมพ์ใน store มันเป็นตัวเลขกดหาไม่เจอพิมพ์ใน ไลน์ในติ๊กเกอร์ไลน์ในโทรศัพท์ในแอปโทรศัพท์ดีกว่าครับ <laughs> แต่วังนารายณ์ครับขอบคุณพิเศษเลยให้นั่งทำงานให้นั่งทำโปสการ์ดครับเดี๋ยวมาดูอีกแผ่นหนึ่งกัน ตอนนี้มี <laughs> สรรพการมีสระแก้วแล้วก็มีอ่างสำเร็จไงอันนี้ก็แผ่นที่สี่ที่ทำใหม่ วังนารายณ์ <laughs> ครับผมไปแล้วเป็นคนรู้รอบตัวครับ